หมายรับสั่งที่ 13099 สำนักพระราชวัง 2 ตุลาคม 2567 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานเพลิงศพนางปรุง รักสมยาเป็นกรณีพิเศษ ณ เมรุวัดกำแพง เขตบางขุนเทียน กรุงเทพมหานคร ประวัติคุณแม่ปรุง รักสมยา คุณแม่ปรุง รักสมยา สกุลเดิมปิ่นจันทร์ เกิดเมื่อวันเสาร์ขึ้น10 ค่ำเดือนอ้าย เดือนหนึ่ง พุทธศักราช 2472 ณ อำเภอบางขุนเทียน จังหวัดธนบุรี เป็นบุตรคนที่สองของคุณตาปลั่งคุณยายทองเพียรปิ่นจันทร์ มีพี่น้องทั้งหมด 4 คน ได้แก่ 1. นายพัฒน์ปิ่นจันทร์ ถึงแก่กรรมแล้ว 2. นางปรุง รักสมยา ผู้วายชน 3. นางสาวทองเปลวปิ่นจันทร์ ถึงแก่กรรมแล้ว 4. นายไพบูลย์แก้วสะอาด น้องต่างบิดา ถึงแก่กรรมแล้ว คุณแม่ปรุง รักสมยาจบการศึกษาชั้นปีที่ 4 จากโรงเรียนวัดบางประทุนนอก และประกอบอาชีพค้าขายอยู่กับมารดา คุณแม่ปรุง รักสมยาสมรสกับคุณพ่อสนั่นรักสมยา เมื่อวันที่ 18 มกราคม 2494 มีบุตรธิดารวม 6 คนได้แก่ 1. นางนิพารัตน์ ลิ่วเฉลิมวงศ์ 2. นางสมศรีสร้างกุศล ถึงแก่กรรมแล้ว 3. นายประดิษฐ์รักสมยา 4. นางสาวทิติรัตน์รักสมยา 5. นางสุทธิวรรณรักสมยา 6. นางธรรมธรรักสมยา คุณแม่ปรุง รักสมยามีความอุตสาหะอย่างที่สุดในการมีชีวิตเพื่อลูกๆและครอบครัว เลี้ยงดูลูกทุกคนด้วยความรัก ความเอื้ออาทร สอนชีวิต สอนการทำกิน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สอนให้ลูกทุกคนซื่อสัตย์และพึ่งตนเอง คุณแม่ปรุง รักสมยาได้ใช้ชีวิตได้อย่างที่ลูกทุกคนภูมิใจในตัวแม่ เลี้ยงดู ส่งเสียลูกเรียน จนมีหลักฐานมั่นคงทุกคน อยู่ในสังคมได้อย่างมีเกียรติและศักดิ์ศรี นับว่าคุณแม่ปรุง รักสมยาได้ทำหน้าที่ของตนได้อย่างสมบูรณ์ที่สุด คุณแม่ปรุง รักสมยาเป็นบุคคลที่มีความศรัทธาเลื่อมใสในทางพระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่ง สวดมนต์ไหว้พระ ไปวัดถือศีล และได้ทำบุญให้ทานบริจาคทรัพย์ และสาธารณกุศลมาโดยตลอด เมื่อตอนคุณพ่อสนั่นรักสมยายังมีชีวิต ได้ร่วมกับคุณแม่ปรุง รักสมยา สร้างซุ้มประตูถวายวัดกำแพง และร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างพระอุโบสถกับทางวัดไทร คุณแม่ปรุง รักสมยาได้ถึงแก่กรรมในวันจันทร์ที่ 19 ธันวาคม 2565 เวลาประมาณ 6:20 น.ด้วยโรคชรา ณ บ้านพักเลขที่ 529 ถนนพระราม 2 ซอย 28 ริมคลองสนามชัย แขวงจอมทอง เขตจอมทอง กรุงเทพมหานคร สิริรวมอายุได้ 93 ปี 16 วัน